วันนี้ลุงท๊อปพามาเล่นเกม Sword of Justice ฉันเอาเริ่มบังคับเซียนแล้วนะครับ โอ้โห วิชาตัวเบาดิชอบมาก แค่เดินในเมืองก็เท่แล้วคือเราไม่ใช่อะไรนะ คือแบบเราจะดูว่าเราจะทำยังไงเนี่ยปึ๊บเตะตรงไหนจับตรงไหนเตะเพื่อให้มันลอยขึ้นนะ มันสนุกดีนะ อย่างลุงจะไปตามเรื่องใช่ไหมตรงจุดที่ลุง mark ไว้นะลุงก็เนี่ยดูดิจึ๊บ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 โอ้โหแบบ เฮ้ย มันก็กึ่งบินได้นะ แต่มันเป็นวิชาตัวเบาอ่ะโอ้โหแล้วเราเดินอยู่ในเมืองอ่ะโคตรเท่คือเกมนี้ให้อิสระมากเลยคือเราจะทำยังไงก็ได้อย่างเงี้ยลุงก็เป็นวิชาตัวเบาเดินมาคุยกับคนที่เข้าตามเรื่องนะครับผม
你听说了吗？哲宇公子又想。
โอเคแล้วจังหวะนี้สอนได้นะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติเรากระโดดครั้งเดียวปุ๊บมันจะสูงประมาณนี้ แล้วก็ล่อนลง แต่ถ้าเรากระโดดแล้วก็กระโดดเป็นจังหวะจังหวะนะไม่ใช่รัวๆอย่างเดียวเป็นจังหวะนะครับผมมา เนี่ยปึ๊บปึ๊บมันจะไต่ขึ้นสูงเรื่อยๆแล้วก็ปล่อยล่อนนะครับผมนี่ไงปึ๊บปึ๊บทำเป็นจังหวะนะขึ้นไปได้เนี่ยเหมือนบินเลยนะวิชาตัวเบานะตีอากาศนะ แต่ถ้าไอ้แดงๆขึ้นมาคือพลังหมดแล้ว ต้องร้อยมันเขาเรียก cooldown นะเนี่ยทั้งหลายก็เริ่ม cooldown ได้ไหมก็จะเริ่มจะเต็มใหม่อะไรเงี้ย ในส่วนของด่านนี่ยากกว่านะไปเอาของด้านบนไงเห็นไหมที่ mark กันนะลุงก็เอ๊ะขึ้นไม่ได้สักทีเว้ยเฮ้ยก็เลยหาที่สูงเตะขึ้นไปเนี่ยขึ้น แต่พอขึ้นไปมัน cooldown ไง มันไปไม่ถึงนะลุงก็งงอยู่ทำหลายรอบอยู่นะครับเนี่ยลุงไม่เห็นไอ้ตรงโคมนี่นะเดี๋ยวนี่ลุงก็เห็นเพื่อนทำอยู่ เนี่ยเอ๊ะทำไมเขาเดินไปทางนั้นอ๋อนี่ไงโธ่มันมีโคมอยู่นี่ เดี๋ยวถ้ามีโคมนี่เราไอ้ยิงไอ้นี่นะครับนี่กดปุ่มนี้ปั๊บเนี่ยมันจะ โยนสลิงไปเหมือนที่เกี่ยวนะ เนี่ย ตอนแรกลุงก็นึกว่าจะไอ้วิชาตัวเบาขึ้นไปนะจริงไม่ไหวอ่ะมันเหมือนกับว่ามัน cooldown ก่อนนะ นี่นะครับ ขึ้นแบบนี้นะพวกเรานะ คราวนี้เราก็มาเก็บของไอ้ตัวนี้ดีมากเลยพอ เรามาเก็บของตรงนี้นะครับ จะได้วิชาหนึ่งมาเป็นวิชาคล้ายๆกับว่า อะไรวะคือถ้าศัตรูล่องหนอ่ะ มันจะจับได้ประมาณนี้ ตอนนี้เราจะได้วิชาใหม่นะครับ นี่นะครับผม นี่สามารถมองเห็นเป้าหมายที่ล่องหนได้นะเห็นไหมพอได้วิชาใหม่แต่แล้วลุงชอบฉากนี้คือเราอยู่ที่สูงลุงก็เลยเฮ้ยเราลองมาบินดูดิเว้ยโอ้โหพอใช้วิชาตัวเบานะตอนที่เราไปอยู่ที่สูงๆนะโอ้ยเหมือนบินได้ลุงอย่างชอบเลย ได้อารมณ์มากเอางี้มันจริงๆชอบเกมนี้เพราะว่าเดี๋ยวบินได้เงี้ยโอ้โหแล้วยิ่งกว่าท่านี้แล้วโอ้โหโคตรเท่ คือแบบ อิสระดีอ่ะลุงชอบนะ เนี่ย เตะอากาศบินในตรงไหนก็ได้อะไรเงี้ยโอ้โห ชอบจังเลย บอกเลยว่าชอบมากวิชาตัวเบาเนี่ย อิสระดีแล้วเมืองใหญ่มากคือเราอยากไปไหนก็ได้อะเนี่ยอันนี้ล่อน ลงแบบ slow เท่ๆนะ เนี่ยเว้ยเราเลยเปล่าวะ เลยมีหันกลับได้ด้วยนะดูฟับโอ้โหขึ้นหลังคา เป็นเกมที่แบบอิสระมากอ่ะ อันนี้แบบวิชาตัวเบาแบบขี่ม้าก็ได้คือลุงก็ขี่ไปเรื่อยนะขี่ ดูวิวดูนะดูคนดิมีสะพานชื่อสะพานก็ขึ้นมาแบบ นี่ตูดมันมีจังหวะแบบเข้าแบบเป็นทีมด้วยนะโคตรดีอันนี้ ถ้าเข้าไปหมวดสู้เป็นทีมอ่ะสนุกเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็คือเราก็ไปตีกับ ที่ออนไลน์ด้วยกันนะสนุกดีนะ คือมีหลายคนอ่ะโอ้ถ้ามีเพื่อนพาเพื่อนมาเล่นด้วยกันเลยนะ แบบหนังจีนยกพวกตีกันอ่ะโอ้โหเราเป็นทีมนะครับผมโอ้โหไล่เก็บ เดินไปเรื่อยไล่ตีไปเรื่อยโอ้โหศัตรูเยอะมากคือตีไม่เบื่อ คือหมวดทีมสนุกมากคือ เพื่อนเราก็เอาตัวหลายตัวมานะ ก็ดีนะ support ก็มีนะครับผมโอ้โหแบบ ตัวให้ตีเยอะมากเลยถ้าหมวดทีมนะเข้าไปเล่นได้เลยนะครับเก็บเวลได้เลยตีมันมากสะใจ บอกเลยว่าโอ้โห คือแบบมัน ตีผ่านไปเรื่อยๆอ่ะคือมันเยอะจริงคือแบบโอ้โหยกพวกมาชกพวกมาเราก็ใส่ไปเรื่อยครับผมใส่อย่างเดียว cooldown เสร็จแล้วกด มาคราวนี้มีบอสก็มีนะครับผมก็จะเป็นตัวใหญ่บอสเราก็ลุมนะครับผมเราเยอะโอ้โหบอกเลย เวลาออนไลน์นี่บอกเลยว่าโอ้โห ช่วยกันตีกันมันมาก เอาแค่ว่าถ้า ติด stun นี่ก็คือปล่อยเราตีอย่างเดียวเลยตอนนี้ตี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 อย่างเดียวเลยโอ้โห นะถ้าเพื่อนเราตัว stun มาเยอะๆนี่โอ้โหสบาย นะไอตัวบอสพวกทำอะไรไม่ได้เลยมันค้างนะมันติดนี่อ๋อติด slow เรียบร้อยนะ แต่ที่จะให้บอกว่าตื่นเต้นจริงๆคือด่านนี้นะครับผมเอาเป็นว่าลุงไม่เคยเห็นเกมไหนทำแบบนี้ดูนะดูดีๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับ เราเข้าไปในภาพวาดอ่ะดูกลายเป็นเหมือนต่อสู้แบบ 2D อ่ะแบบเฮ้ย เข้าไปอยู่ในภาพวาดแล้วก็มาตีเงี้ยยกพวกตี <laughs> ลุงว้าวมากลุงบอกว่าโอ้เล่นเกมมาก็เยอะนะ ไม่เคยเจอฉากอะไรแบบนี้ไปสู้กันแบบในภาพวาดอ่ะโอ้โหแล้วดูภาพดิ โอ้โห ป๋านี่พานำเลยนำตีเลยนำตีเลยลุงอ่ะโอ้โหใส่มันมากคือเฮ้ยเป็นภาพวาดแล้วดูจังหวะนี้โอ้โหภาพโอ้โหมีหมุนด้วยโอ้โหแบบวิ่งตามภาพเลยอ่ะคือแบบเฮ้ย ว้าวจริงบอกเลยว่าโอ้โหเกมนี้ ยิ่งเล่นยิ่งว้าวคือมีอะไรใหม่ๆมาตลอดเลยครับผมตื่นเต้นทุกวันเล่นทุกวันตื่นเต้นทุกวัน โอ้แล้วจังหวะนี้ใส่เข้าไปครับผม เรานึกว่าไม่มีอะไรยากนะเอาบอกเลยอันเนี้ยด่านเนี้ยบอกเลยว่ายากเดี๋ยวทำให้ดู คิดว่าพวกมากขนาดนี้คิดว่าจะเอาเราอยู่แล้วใช่ไหมตุยไม่เชื่อรอดูลุงก็งงอยู่นะตอนแรกเนี่ยเดินมาปุ๊บตกไอ้นี่ตาย ฮะ ลุงงงเลย อ้าว มันต้องกระโดดแล้วเนี่ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเอาใหม่ดิ อ๋อก็กระโดดเหรอโอเคอย่างนั้นกระโดดข้ามไปเลยตกนี่ตุยใหม่ <laughs> โอ้ย